yimyam tv
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาทำยีสต์เป่าลูกโป่งนะคะ วันนี้ก็มีอุปกรณ์วัสดุเต็มไปหมดเลย มีน้ำตาลนะคะเป็นน้ำตาลทรายขาว
จับได้ไหม
ยีสต์
ค่ะยีสต์เลยค่ะ
ขวดน้ำหลายๆขนาดแล้วก็มีลูกโป่งนะครับ
ใช่ค่ะลูกโป่งหลาย ๆ แบบเลย แล้วก็ที่สำคัญเราต้องมีน้ำอุ่นนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ เป็นน้ำอุ่นค่ะ
อ่าน้ำอุ่นนะครับ
อ่า อันดับแรกนะคะ หนูยิ้มกับหนูแย้มต้องใส่น้ำอุ่นลงไปในขวดก่อนก่อน
ขวดก่อนใส่ไปห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ
ใช่ค่ะ อันดับต่อไปเราจะเอาช้อนมาตักผงยีสต์ใส่นะคะ
คนละกี่ช้อนเหรอ
ใส่ยีสต์สี่ช้อนค่ะ ค่อยๆตักดีๆนะคะสี่ช้อนคือต้องอย่างนี้นะคะ
สี่ช้อนอย่างนี้เหรอ
อ่ะต้องระวังด้วยนะคะ
อย่าให้ตกนะลูก
ต้องระวังนะคะ ระวังนะคะ
นึบ
อ๋อ
อ่านับด้วยนะ
ค่อยๆค่ะค่อยๆค่ะหนึ่งพอดีพอดีค่ะ หนูยิ้มต้องเอาออกนิดนึง
อ่า
โอเค
หนึ่งสอง
สองใช่ค่ะพยายามนับด้วยนะค่ะ
ใส่เท่าไหร่นะ
สี่
โอ้ตอนนี้มันลอยอยู่ตุ๊บป่องอยู่ข้างบน
อ่า ใช่ค่ะมันลอย เราก็จะปิดฝาแล้วเขย่านะคะโอเค
อ่า
เสร็จแล้วก็จะเปิดฝาจะมีกลิ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ายีสต์ก็คือเชื้อราชนิดหนึ่งนะ
เป็นไงกิน
มันมีชีวิตด้วยนะ
โอ้ แต่เขาไปใส่ขนมปังได้ด้วยนะ
ทำให้ขนมปังมันฟู
อ๋อแล้วยังไงต่อ
อ่า อันดับต่อไปเราจะใส่น้ำตาลลงไป
กินออกสุดตัว
ใช่กินเอาถั่วๆเนาะใส่น้ำตาล
เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปให้มากกว่าหนึ่งเท่า ยีสต์ใส่สี่น้ำตาลก็ต้องใส่แปดเสร็จแล้วหนูยิ้มหนูแย้มก็เขย่าเหมือนเดิม
อันนี้คล้ายกับทำขนมเลยอันเนี้ย
ให้น้ำตาลละลายนะคะ
อ่าเขย่าเยอะๆเลยดุมดุมดุม
โอ้โหหนูแย้มเขย่าแบบสุดยอดเลยโอ้โหนี่โอเค
โอ้แบบนี้ต้องเป็นใช้ขวดน้ำขวดใหญ่นะใช่ไหม
ขวดน้ำขวดใหญ่หรือเล็ก ถ้าสมมุติว่าเรามีขวดเล็กเราก็ใส่น้ำให้น้อยลงไปค่ะ
อ่า ปริมาณน้อยลงอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลดยีสต์ลดน้ำตาลลงนะ
แม่ปุ๋ย
อ่
คะ
ปล่อยลูก
า
หนูยิ้มหนูแย้มเลือกลูกโป่งได้เลยค่ะ
โป่ง
วันนี้แม่ปุ๋ยมีลูกโป่งหัวใจก็มีนะคะ
หนูยิ้มเลือกสีชมพู
สีชมพูอ่าหนูแย้มสีฟ้านะคะ
อ่ะสีฟ้า
แล้วเราก็เอาลูกโป่งค่ะ
ใส่เหรอ
ใส่ลงไปเลย พอเราปิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เขย่า
เฮ้ย
เวลาเขย่านะคะแม่ปุ๋ยแนะนำให้บีบตรงนี้นิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำอะค่ะ
อ่า
มันจะเข้าไปในลูกโป่งแต่ถ้าเข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามีวิธีอยู่ค่ะ
อ๋อให้บีบ อ่าบีบหน่อยนึงแล้วก็ปล่อย
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเรารอเวลาค่ะ รอเวลานานๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้พ่อบอมตั้งกล้องให้ดูปฏิกิริยานะคะ มันจะสามารถเป่าลูกโป่งให้ใหญ่กว่านี้ได้อีก เยอะมากเลยนะคะจะบอกให้
อ๋อ โอเค
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ค่ะแม่ปุ๋ยนะจะทำหลายๆขนาดไว้นะคะ
เขย่าจริง
ตรงนี้นะครับใส่ยีสต์หนึ่งนะครับน้ำตาลสอง
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้ใส่ยีสต์ครึ่งช้อนน้ำตาลหนึ่งนะครับกำลังช่วยกันใส่ลูกโป่งนะครับซึ่งคนเล็กๆก็เลยใส่ลูกโป่งไซส์เล็กนะครับส่วนนี้ก็คือเป็นไซส์กลางเนาะลูกโป่งไซส์กลาง
ใช่ ค่ะ หัวใจ ได้ไหมคะหนูยิ้ม
หูดูดูเรามาดูนี้
ผ่านไปห้านาทีเอง
นะ
ไม่เขย่าไม่ปุ๋ยอันนี้
นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่าดูเริ่มโตขึ้นละ
เดี๋ยวมาดูของหนูแย้มนะหนูแย้มบอกว่าหนูแย้มจะเขย่าแล้วดูซิลูกโป่งของหนูแย้มจะเป็นยังไง
อ่ะ อ่ะจับด้วยนะ ฮู
ตั้งได้เลย
แต่แต่มาตั้งแล้วอะ
ตั้งได้เลย อ่าของหนูยิ้ม
ลูกกลางไซส์กลางไซส์กลาง
ยิ้มจับตรงนี้ไว้ก่อนนะแล้วก็เขย่าไม่ให้ไม่ให้อากาศมันเข้า
อ่า อ่าบีบไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำจะเข้าไปลูกโป่ง
บีบไว้ก่อน
เขย่าประมาณสักสี่ทีแล้วก็ปล่อยมาแล้วเริ่มพองขึ้นแล้วหน่อย
เฮ้ยเริ่มพองอ่านี่คู่ของหนูยิ้มนะคะของหนูยิ้มสีอะไรคะอันนี้คู่ของหนูยิ้มนะคะ
อ่านี่ของหนูแย้ม
และส่วนอันนี้ของหนูแย้มค่ะ
อ่ะ
ของหนูแย้มอันนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะทดลองให้ดูแม่ปุ๋ยจะลองหยดสีผสมอาหารลงไปแล้วอีกอันนึงจะใส่น้ำตาลมากกว่ายีสต์ไม่ใช่สิขอโทษค่ะ
โอเค ไม่ใส่ยีสต์มากกว่าน้ำตาล
ใช่ค่ะ
ขวดนี้เราจะใส่สูตรเดิมก็คือยีสต์สี่น้ำตาลแปดแต่เพิ่มสีผสมอาหารเข้าไปแค่นั้นเองนะครับส่วนอันนี้อันนี้จะให้ใส่สูตรไปตามใจหนูยิ้มหนูแย้มเลยตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะใส่ยีสต์แปดช้อน
ปกติเราใส่ยีสต์แค่สี่ช้อน
สี่ และก็ปกติเราใส่อันเนี้ยแปด
น้ำตาลแปด
แต่ตอนนี้หนูยิ้มแย้มอยากจะลองใส่แค่สี่
หยดสีผสมอาหารลงไป
เขย่าเลยค่ะลูกระวังมือนะคะ
ว้าวสีสวยขึ้นมาเลยเขย่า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 
เขย่าหน่อยเดียวสีเลย
สวย
โอเค
โอ้โหเริ่มใหญ่แล้วอ่ะเกียร์สามนิ้วพ่อบอมแบบว่าปิดมิดเลยตอนนี้โอ้โห
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ น่าจะสักสิบนาทีเนาะค่ะ
ดูดิดูดิอันเนี้ยเมื่อน้ำตาลไปเจอกับยีสต์แล้วเป็นยังไงคะ
แม่ปุ๋ยเขย่า ใช่ค่ะจะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วพอมันอยู่ในขวดตรงนี้มันไม่มีทางออกไงมันก็เลยไปอยู่พอเอาลูกโป่งใส่ไปอยู่ในลูกโป่งพอมันมีก๊าซเยอะๆใช่ไหมคะก็ทำให้ลูกโป่งมันขยายตัวขยายตัว
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะทุกๆกี่นาทีดีคะ
อ่ะเดี๋ยวทยอยถ่ายให้เรื่อยๆ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ผ่านไปแล้วสิบนาทีนะคะมาดูลูกโป่งของเราโตขึ้นมากๆเลยนะคะเป็นยังไงบ้างหนูยิ้ม
นี่ลูกใหญ่มาก
<laughs> ลูกใหญ่มากตอนนี้ผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีนะคะ โอ้โหมาดูมาดูหนูยิ้มหนูแย้ม
ว้าว
โอ้
อันที่มียีสต์เยอะเนี่ยใหญ่อันนี้มีโยข้นไม่มีน้ำแล้วเนี่ย
อันนี้ อันนี้ เป็นยังไงบ้างใหญ่ขึ้นเยอะไหม
โอ้ยอันนี้ก็ไม่มี
โอ้ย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 เอียงเข้าไปเอียงโอ้ เอียงปุ๊บน้ำไหลเข้าลูกโป่งเลย
อุ้ยนี่มันไม่มีน้ำ
เอียงปุ๊บ
หายแล้วหล่นลงไปแล้ว ม่วงขวดมันเต็มแล้ว
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะ สี่สิบนาที ลูกโป่งของเราโตขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ
อ่านะครับ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ดูลูกเล็กๆ เทียบกับมือหนูหนูแย้มหน่อย อันนี้มือแม่ปุ๋ย อ่ะ
อันนี้สีขาวค่ะ
โอ้โห สีขาวแบบโอ้โหเท่าหน้าหนูแย้มเลยอ่ะ
อันนี้สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าใหญ่มาก
แล้วตรงนี้ที่ใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ
สีม่วง
<laughs> สีใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ
อ่านี่สุดยอดเลย
เป็นแบบนี้ค่ะก็พองอยู่นะ แต่ถ้าเทียบกับสีฟ้า
ฟอง
จับสีม่วงจะมีลูกมันจะเล็กกว่า
สีฟ้าจะใหญ่กว่า
แล้วโอ้ยโอ้ยส่วนสีแดงที่แม่ปุ๋ยบอกอะค่ะ
อ่าฮะ
เราใส่ยีสต์เยอะๆ ปรากฏว่ายีสต์มันอยู่ข้างในเต็มเลยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
เออนี่ไง อ่ามียีสต์เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็นี่ดูดิแม่ปุ๋ยลองยกขึ้นมา
ที่เป็นน้ำน้ำใช่ อึ๊บ
อ่ายกยกอ่ายกขึ้นมานี้นะ
อ่ะ
เนี่ยมันมันจะพุ่งขึ้นไปเห็นไหม
ดูสิ ใช่ค่ะ
มันค่อยๆพุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไป
ยีสต์มันโต
มันโตดูสิ เพราะว่าเป็นยีสต์ที่แบบเราถึงว่าขนมปังมันพองอ่ะ
อ้า มัน พอง
ใช่เพราะยีสต์อะเป็นเชื้อราชนิดนึงนะคะ
พองจนแตกเลยแล้วเปล่ามัน
แล้วก็ยีสต์อะชอบกินน้ำตาลมาก และน้ำตาลให้พลังงานกับเราใช่ไหมคะพอเราเอาน้ำตาลให้ยีสต์กินใช่ไหมยีสต์ก็เลยโตขึ้นโตขึ้น
อือหือ
มันโตเร็วมากนะ
ผลิต ผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
อือหือ
แล้วก็พอมันเข้าไปในลูกโป่งมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยทำให้ลูกโป่งอ่ะพองขึ้นพองขึ้นพองขึ้นจนลูกโป่งแบบไม่ไหวแล้วนะมันใช่ลูกโป่งก็เลยมันก็เลยจะแตกเลยอ่ะ
ระเบิดตึ้ม อ่ะดูดูอันเล็กๆดูอันเล็กๆเห็นไหมใส่นิดเดียวเห็นไหมถ้าใครไม่มียีสต์หรือว่าอะไรมีนิดเดียวก็ใส่นิดเดียวเห็นไหมก็น่ารักดีเห็นไหม นี่ตอนนี้นะครับผ่านไปสองชั่วโมงแล้วหนูยิ้มหนูแย้มจะรีบขึ้นไปอาบน้ำนอนแล้วตอนนี้อ่ะมาดูกัน เป็นยังไงคะ
สองชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
อือหือ
มาดูลูกเล็กก่อนนะ ตอนนี้ที่มันเป็นรูปหัวใจค่ะ
ยังไม่ได้
แน่นมาก
ใหญ่แน่นมาก
แน่นมากค่ะ
มีโอกาสต้มแน่นอน
มันไม่แตก
ใช่ค่ะ ตอนนี้น่ารักเนาะ
เออยังยังได้อยู่เลย
<laughs> เป็นรูปหน้าหน้าและแลบลิ้น
นะฮะ
กับหน้าปักจู
สองลูก ส่วน
ไหนปักจือโอ้
ตรงนี้ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ สีฟ้ากับสีชมพู
ว้าว โนสิ
เป่าได้จริงนะ แน่นมากเลยค่ะ
อ่ะฮะ
ส่วนตรงนี้ที่ใส่สีผสมอาหาร
นี
ก็ได้อยู่เนาะ
่ อ่า
แต่ปรากฏว่า ลูกนี้ ลูกที่เราใส่ยีสต์เยอะๆ
อ่าตอนแรกลูกใหญ่มาก
ปรากฏว่ามันเป็นยังไงมันมันเล็กลงนะคะ
เล็กลง
มันเหี่ยวลงอ่ะเหมือนอาจจะเป็นเพราะลูกโป่งก็ได้ผู้ลูกโป่งอาจจะรั่วนิดๆหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับตรงนี้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
เอาอันนี้ออกมาตีเป็นเล่นเป็นลูกโป่งได้
แอม โอเคเดี๋ยวเราลองดูไหมอ่ะลองดูไหมลองดูไหม
อ่ะ อ่ะโอเคโอเค
อึ๊บ
โยนมา
อ่ะตอนนี้ลูกสีฟ้าได้แล้ว อันนั้นลูกสีแดงดู ลูกสีแดงมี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 น้ำอยู่ข้างในด้วย
นี่ ป้าดูมันเด้งแดงมาก
เออดึงๆเลยเหรอคะอ่ะลองเด้งที่โต๊ะสิ
มันจะตกเร็วด้วย
อ๋อเพราะมันมีความหนักนะฮะลูก
อึ๊บแม่ปุ๋ยเอาออกไม่ค่อยจะได้
ความหนักของ
มันจะยากนิดนึงนะคะ นี่
หนู
เอ้า มันหลุดเหรอคะ
หนูยิ้มดึงขึ้นแล้วหลุดมือจับไม่
โอ
ไม่ทัน้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะลูก
เราไม่ต้องใช้ลมเป่าอ่ะเราใช้ยีสต์เป่าแทนค่ะ
แต่มันได้ช้ามากนะแต่เป็นการทดลองนะ
ลมเป่าอ่ะ อึ๊บ
เฮ้ยมันมีความหนักนิดๆนะ โอเค
ลูกงั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ
มันไม่แบบ
เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย